คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆที่พูดถึงว่าสำหรับใครที่กำลังสับสนระหว่างสองเล่มนี้อยู่ จะซื้อเล่มไหนดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เบค่ะในช่อง web's way นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการรีวิวหนังสือที่ไม่ได้รีวิวนานมากแล้ว เล่มที่จะพูดถึงในวันนี้นะก็คือเล่ม จัดระเบียบความคิดจัดระเบียบชีวิตด้วย Bullet Journal no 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 ของคุณมาริเอะนะคะ เป็นหนังสือที่ชาวญี่ปุ่นเขาเขียนนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีอีกเล่มหนึ่งที่แบบเหมือนกันมากแล้วออกมาก่อนก็คือ The Bullet Journal Method บันทึกวิถีแบบบูโจโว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  ตอนแรกที่เห็นไอ้เล่มสีชมพูเนี่ย วางขายอยู่ที่ร้านหนังสือก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันต่างกับไอ้เล่มสีดำนี้ยังไงวะ เพราะว่ามันพูดถึงเรื่อง Bullet Journal เหมือนกันใช่ป่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาโดยที่ไม่บอกพี่แพรวเพราะว่าไม่งั้นจะโดนด่าได้ว่ามันเหมือนกันซื้อมาทำไมไอตัวเล่มเนี้ยเป็นเหมือนแบบฝึกหัดที่ทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าเล่มสีดำอันนี้เล่มสีดำอันนี้คือทฤษฎีแล้วก็แนวความคิดทั้งหมดที่ผู้คิดระบบนี้คิดขึ้นมาเขาก็จะอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเขียนอันนี้ขึ้นมาแล้วเขียนอันนี้ขึ้นมาแล้วจะปรับใช้ยังไงได้บ้างมันเหมือนเป็นทฤษฎีล้านแปดที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ถ้าเราเข้าใจนะทำตามมันก็จะสนุกใช่แต่ถ้าเราอ่ะอ่านแล้วแบบเฮ้ยเราไม่เข้าใจเลยมันแบบมีเทคนิคยิบย่อยมากเกินไปเล่มสีชมพูนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาอ่ะก็คือเขียนแบบเขาสรุปจากไอ้เล่มนี้อีกทีอ่ะเล่มนี้เป็นเหมือนทฤษฎีใช่ไหมเล่มนี้เป็นภาคที่เขาสรุปมาแล้วอะแล้วก็ในเล่มนี้เขาจะพูดถึงว่าเราควรจะจดบันทึกยังไงเราต้องทำความเข้าใจวิธีการตั้งค่าของสมุดบันทึกของเราว่าในเริ่มต้นเราควรจะตั้งค่ามันแบบไหนได้บ้างอันนี้ก็คือเป็นเหมือนตัวอย่างที่เขาแนะนำว่าเราควรจะต้องเริ่มเขียนยังไงสมมติหน้าแรกของบันทึกของเรามันควรจะเป็นยังไงใช่ป่ะเออแล้วเขาอธิบายละเอียดมากส่วนในเล่มนี้เขาอธิบายละเอียดกว่าเล่มนี้แต่ทำความเข้าใจยากกว่าเล่มนี้เข้าใจป่ะ สำหรับคนที่ชอบ เอ่อแบบย่อยแล้วแล้วยังไม่เคย มีหนังสือ The Bullet Journal Method แนะนำเล่มนี้มันจะสามารถทำให้คุณบันทึกทุกอย่างได้ในสมุดเล่มเดียวเป็นเหมือนสมุด organize ที่สำคัญกับชีวิตเรามากๆสามารถเปิดย้อนไปดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็สามารถเขียนอะไรก็ได้ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเฮ้ยเดือนนี้มันจะหมดหน้ากระดาษแล้วนะเราต้องเว้นว่างไว้หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยการจดบันทึกแบบ bullet มันช่วยในด้านความยืดหยุ่นให้กับการจดบันทึกของเรามากๆมากๆมากๆและเล่มนี้เป็นเล่มที่ย่อยง่ายมากๆสามารถทำตามได้เลยมีหลายตัวอย่างมีหลายรูปแบบให้เราฝึก เขียนตามไปเลยอะเรื่องนี้เขายกตัวอย่างแนะนำอะมันค่อนข้างใกล้ตัวกับเรามากเช่นเกี่ยวกับการทำกับข้าวเกี่ยวกับการติดตามการลดน้ำหนักการให้คะแนนของตัวเองแบบมันเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวแล้วเราสามารถลอกเขาอะลงไปในสมุดบันทึกเราได้เลยเว้ยผิดกับไอ้เล่มนี้เล่มเนี้ยคือถ้าเราไม่ได้เป็นสายเขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวกับทำคอมพิวเตอร์หรือว่าทำเกี่ยวกับพวกโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบงงๆว่าเอ๊ะเขาทำอะไรนะ เราอาจจะไม่เข้าใจว่าการ tracking ของเขา มันใช้กับอะไรได้บ้างหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเราไม่เข้าใจเองก็ได้แต่ถามว่าสนุกไหมเล่มนี้สนุกแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเล่มที่จุดประกายในการจดบันทึก แต่เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ทำให้เราทำบันทึกได้นานมากขึ้น เพราะว่าเราเข้าใจกับเขา นะความต่างของสองเล่มนี้มีประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะมาพูดถึงดีกว่าว่า แล้วไอ้การจดแบบ bullet journal มันเป็นยังไง คลิปนี้เรามาแค่รีวิวสั้นๆว่าหนังสือสองเล่มนี้ต่างกันยังไงสำหรับใครที่มีเล่มนี้อยู่แล้ว แล้วอ่านมันเข้าใจเราก็คิดว่าเล่มนี้อาจจะ ถ้าไม่ได้สนใจตัวอย่างเพิ่มเติมก็อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้สำหรับใครที่มีเล่มนี้อยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจยังงงไม่รู้จะปรับใช้ยังไง ซื้อเล่มนี้บวกเพิ่มเข้าไป มันจะสามารถทำให้เราจดบันทึกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ หรือว่าใครที่แบบว่าโอเคฉันไม่ได้สนใจทฤษฎีหนักๆ อยากจะซื้อแค่เล่มนี้เล่มเดียวเพื่อการจด bullet journal ได้เลย แนะนำแล้วมันใช้ง่ายจริงๆ แนะนำให้ซื้อเล่มนี้ได้เลยนะจ๊ะ ซื้อเล่มเดียวก็พอนะแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาพูดถึงวิธีการจดของมันแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย